สวัสดีครับ มาพบกับ Honda Civic FB นะฮะ 1.8S ปี 2013 คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 319,000 บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มหน้าฟรีดาวน์ครับผ่อนประมาณ 6,800 ครับ 6 ปี หรือว่า 72 งวด รถสวยบริบางเดิมครับ มือเดียวป้ายแดงครับ ไม่มีชนครับ เช็คศูนย์ตลอดนะ มาพร้อมแม็กแต่งขอบ 17 ครับรอๆเลยครับ สีดำนะ เครื่องยนต์เบนซินนะ1,800รถไม่ได้ติดแก๊สนะฮะ ใช้น้ำมันล้วนเลยครับ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะฮะ สภาพก็พร้อมใช้งานเลยครับ ภายในสวยนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน AILBAG ABS เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะก็สภาพสวยไม่กริบแล้วฮะไม่มีขาดไม่มีแตกนะครับ พร้อมใช้งานครับผม สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะฮะ เส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพครับ สนใจโทร 061-443-2829 ครับ เคสติดแบล็คลิสต์ติดเครดิตเราไม่ได้รับนะครับ